บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แพรค่ะ
มินค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเราจะพามาดูเป็นหมวดเดรสผ้ายืดค่ะ หมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA ล็อต IT ญี่ปุ่นล็อต IT ค่ะ น้ำหนัก 45 กิโลกรัมนะคะ ลูกค้าจ๋าราคา 5,000 บาทจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 150-180 ชิ้นค่ะ ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ลูกค้าจ๋าประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 27-28 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นเดรสผ้ายืดค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นผ้าใส่สบายนะคะลูกค้าจ๋าคะสั้นคะยาวมีมาเลยอยู่ในนี้แขนซ้ายเดียวแขนกุดนะคะลูกค้าจ๋าแขนสั้นแขนยาวมีคะมาเลยเป็นแฟชั่นที่หลากหลายเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะลูกค้าจะ
ปา ดอ่ะ
ใส่ได้ทุกวัย
ใส่ได้ทุกวัยเลยค่ะ
ใช่ ใส่ได้ทุกวัยเลยนะลูกค้าจะนักเรียนวัยทำงานลูกค้าจะกลุ่มแม่บ้านก็ได้นะหรือว่าจะใส่เป็นชุดนอนอยู่บ้านเฉยๆก็ได้นะคะ
ได้หมด ได้ค่ะเป็นลำลองนะคะลูกค้าจะใส่ลำลองได้ใส่ออกงานใส่ทำงานได้เลยได้ทุกเพศได้ทุกเพศได้ทุกช่วงวัยค่ะลูกค้าจะได้ทุกช่วงวัยกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ ทุกเพศนะ เอาจริงๆทุกเพศก็ใส่ได้นะแล้วแต่คนอยากใส่นะลูกค้าจ๋าสวยๆน่ารักน่ารักเลยเป็นแบบสั้นก็มีเป็นแบบยาวก็มานะลูกค้าจ๋าน่ารักน่ารักสไตล์แบบคุณหนูหวานๆหรือว่าจะเป็นเปรี้ยวๆซ่าๆก็มีในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจากกระสอบนี้ 5,000 บาท 5,000 บาทเท่านั้นต้นทุนต่อตัวนะคะ 27 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจากสั้นยาวคัดแยกทำคนละราคาได้อยู่ในนี้มีคะมาเลยลูกค้าจ๋าแต่เน้นเป็นผ้ายืดนะคะลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นแนวมินิมอลนะคะลูกค้าจ๋าสามารถคัดแยกทำราคาที่แตกต่างกันได้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นแขนสั้นสายเดี่ยวลูกค้าจะแขนกุดแขนยาวลูกค้าจะในนี้มีมาหมดเลยตัวนี้น่าจะเป็นเกาะอกนะลูกค้าจะเป็นเกาะอกของ
ค่ะ
Follower 21 ด้วยนะคะ
บาทแบรนด์มีค้ามาเลยค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้ได้ทั้งงาน US ได้ทั้งงานญี่ปุ่นค่ะลูกค้าจ๋าคะกันมาอยู่ในกระสอบนี้เลย
ตัวนี้ของ GU แน่เลย
ใครที่แบบว่าชอบกระสอบนี้นะคะสามารถ CF ได้สายรุ่นเองสายเปิดเองรับเป็นกระสอบใหม่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าเรามีพร้อมจะส่งเลยแต่วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าบัคขออนุญาตหยุดจัดส่ง
GU
วันหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าวันอาทิตย์นะคะ
ใช่ ค่ะ ลูกค้าจ๋าปกติเราจะส่งทุกวันนะยกเว้นวันอาทิตย์นะคะลูกค้าจ๋าแต่สำหรับใครที่สนใจนะสามารถ
ใช่ค่ะ
CF ได้เลยนะคะลูกค้าจากกระสอบนี้ก็ได้ 5,000 บาทได้ตามที่เรารีวิวครบทุกตัวเลยค่ะลูกค้าจ๋าหยิบไปชิ้น2ชิ้นไม่มีนะคะ
ใช
หรือ่
ค่ะ
ว่าสำหรับใครที่แบบอยากเป็นสายรุ่นเองเปิดเองลูกค้าจ๋าเรามีกระสอบใหม่พร้อมจะส่งเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใครที่แบบว่าวันนี้วันหยุดนะลูกค้าจ๋าไม่รู้จะไปไหน อยากเข้ามาดูสินค้ากับบัคค่ะลูกค้าจ๋าได้เลยสามารถเข้ามาได้นะคะบัคให้บริการตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง5โมงเย็นเลยค่ะวันอาทิตย์ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ
ใช่แล้ว
ใครมาไม่ถูกยังไงนะคะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้หรือว่าจะ inbox หาแอดมินของเราก่อนได้ค่ะลูกค้าจ๋าบัคของเราคือแบบว่าติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ได้นะลูกค้าจ๋าที่เราไลฟ์สดอยู่นี้ลูกค้าสามารถทักแชททัก inbox เข้าไปได้เลยหรือว่าจะเป็น
ได้ค่ะ
LINE ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า @bucthailand หรือว่ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะหรือจะเป็นช่องทาง TikTok สำหรับใครที่แบบอยากดูคลิปสั้นๆลูกค้าจ๋าดูรีวิวสั้นๆสามารถค้นหาใน TikTok ได้เช่นเดียวกันชื่อเดียวกันกับ Facebook เลยนะคะ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะช่องทางไหนๆนะคะลูกค้าจ๋า นำชื่อที่ขึ้น Facebook อยู่ตอนนี้ค่ะไป add ได้เลยไปได้ทุกช่องทางจริงๆถ้านำไป
ใช่
add ไลน์ลูกค้าจ๋าใส่ at นำหน้าด้วยลูกค้าจ๋า @bucthailand นะคะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าไปทางช่องทาง TikTok ค่ะชื่อเดียวกันไปช่องทางYouTube ชื่อเดียวกันค่ะลูกค้าจ๋าหรือเว็บไซต์ก็สามารถค้นหาได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ แต่เว็บไซต์เนี่ยหนูอยากแนะนำเลยนะลูกค้าจ๋าเพราะว่าข้อมูลในนั้นค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงนะลูกค้าจ๋าก็จะเป็นตัวแคตตาล็อกราคาจำนวนชิ้นต้นทุนคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนั้นหมดเลยแต่สำหรับใครที่อยากดูรีวิวตัวไหนถ้าดูแบบตัวแคตตาล็อกมาแล้วแล้วอยากดูรีวิวลูกค้าจ๋าแคปตัวแคตตาล็อกมาได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแคตตาล็อกของเราจะบอกว่าบัคมีสินค้าหมวดไหนบ้าง
ใช
บัคมี่งานไหนนำเข้ามาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าแบบว่าลูกค้าอยากเช็คของชัวร์ๆแล้วสั่งเร็วๆค่ะลูกค้าจ๋า
ถูกต้องค่ะ
Facebook หรือเบอร์โทรหรือจะเป็น add ไลน์นะคะลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วนี่คือแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าเบอร์โทรที่ขึ้นหน้า Facebook เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเบอร์ที่ทั้ง6เบอร์เท่านั้นนะลูกค้าจะไม่มีเบอร์อื่นนะคะลูกค้าจะเฉพาะ6เบอร์สามารถเลือกโทรได้เลยหรือจะเลือกนำไป
ใช่ค่ะ
add ไลน์ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะโทรเข้ามาหรือ add ไลน์นะคะก็ติดต่อเราได้เลยลูกค้าจ๋าคุ้มมากๆค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋า F ก่อน CF ไปขายก่อนนะคะลูกค้าจ๋าเดทรวมผ้าหรือเดทผ้ายืดของเรานะคะเป็น่
ใช
งานขาสั้นขายาวต้นทุนต่อตัว27บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าซื้อ4กระสอบได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกกับบัคด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกกับบัคคุ้มมากนะลูกค้าจ๋าเพราะว่าสามารถซื้อโปรโมชั่นของแต่ละเดือนได้แล้วก็ที่สำคัญไม่มีวันหมดอายุด้วยนะลูกค้าจ๋าเป็นครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็เป็นเลยนะลูกค้าจ๋าไม่ต้องสะสมยอดรายเดือนนะลูกค้าจ๋าว่า
ค่ะ
เดือนนี้พี่ต้องทำยอดเท่านี้เท่านี้เดือนหน้าพี่ต้องทำอีกหรือเปล่าลูกค้าจ๋าไม่ต้องนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุเป็นเมื่อ10ปีที่แล้วลูกค้าจ๋าเช็คตอนนี้ก็ยังเป็นสมาชิกอยู่นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าขายงานแฟชั่นคุณผู้หญิงอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าอยากแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าสนใจนะคะ อยากดูข้อมูลอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ลูกค้าจะ inbox เข้าหาเราได้ ลูกค้าอยากให้เรารีวิวหมวดไหนนะ แจ้งเข้ามาได้ ถ้าเรามีแบบว่าเป็นจังหวะเดียวกันเนาะหรือว่าลูกค้าอยากดูรีวิวตัวไหนนะคะเนี่ยเป็นพิเศษนะคะ
ใช่ อ่า
แจ้งเรามาได้นะ ถ้าเรามีสินค้าตัวนั้นๆนะคะ จะพยายามมารีวิวให้ลูกค้าดูเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสินค้ารีวิวเราก็มีรวม10 60 รายการนะลูกค้าจะ
ค่ะ
ถ้า walk in เข้ามาที่หน้าบริษัทนะคะ ลูกค้าจะสามารถมาดูได้เลยนะคะ ลูกค้าจะสินค้าแต่ละประเภท แยกหมวดหมู่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ลูกค้าจะกางเกงแยกกางเกงเสื้อแยกเสื้อ หรือว่าจะเป็นแบบของคุณผู้ชายของคุณผู้หญิงก็แยกกันนะลูกค้าจ๋าหรือว่าสำหรับใครที่ชอบแบบรวมๆนะอยากขายแบบรวมคุณผู้ชายคุณผู้หญิงด้วยตัวนั้นเราก็มีสินค้าเช่นเดียวกัน สามารถเข้ามาดูสินค้าได้ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ อยากดูหมวดไหนอยากได้งานชายหญิงล้วนหรือว่าอยากได้งานเด็กค่ะลูกค้าจ๋าบัคของเรามีครบจบเลยในที่นี้นะคะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมบริษัทได้ เข้ามาดูสินค้าจริงก่อนตัดสินใจซื้อได้ หรืออยากดูรีวิวเพิ่มเติมค่ะลูกค้าจ๋าให้เราส่งรีวิวให้ดูย้อนหลังก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนๆหรือว่าลูกค้าอยากดูหมวดไหนเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเรามีรีวิวเราจะรีบส่งลิงก์ให้ลูกค้าทันทีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะแต่หมวดนี้สำหรับกระสอบนี้หมวดนี้ลูกค้าจะ CF ไปก่อนได้นะลูกค้าจะราคาสุดคุ้มเลย 5,000 บาทเท่านั้นลูกค้าจะต้นทุนคร่าวๆประมาณ 27 บาทเท่านั้นลูกค้าจะเอาไปทำราคาได้เลยนะจะเป็นตัวละ
ได
80 ตัวละ100ก็ได้นะลูกค้าจ๋าเพราะว่าตัวนี้สามารถใส่ได้ทุกวัยนะลูกค้าจ๋าจะใส่ไปเที่ยวก็ได้ใส่ไปทำงานก็ดี
้
หรือจะใส่เป็นชุดลำลองอยู่ที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะคุ้มมากๆต้นทุนต่อตัว 27 บาทเท่านั้นตัว เป็นการประมาณการให้นะคะลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าที่ CF ไป หรือรับกระสอบใหม่ไปค่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำที่น้ำหนัก 45 กิโลในราคา
ค่ะ
5,000 บาทจำนวนชิ้นอันนี้ลูกค้าต้องไปเช็คไปนับดูอีกทีนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะอาจจะต้องเช็คดูอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าจะแต่ว่าสำหรับหมวดนี้รายการนี้เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูคร่าวๆนะคะลูกค้าจะเดี๋ยวส่วนที่เหลือเดี๋ยวให้ลูกค้าที่ CF ไปเลือกดูกันนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจะเป็นงานเดรสผ้ายืดค่ะเป็นงาน USA ล็อต IT ญี่ปุ่นล็อต IT นะคะน้ำหนัก 45 กรัมกิโลกรัมราคา 5,000 บาทนะคะลูกค้าจะจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 150-180 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจะประมาณ 27 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีก 2 ช่องทาง คือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ